สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้อยู่ที่วัดปู่ ห้าเจ็ดแปด เนาะค่ะเพื่อจะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มารับชมแนวทาง โค้งสุดท้ายเนาะค่ะว่าปู่ห้าเจ็ดแปดจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดเนาะค่ะผู้ใหญ่ใจดีจะให้มาตัวไหนเนาะค่ะมาเบิ่งมาฟังไปน้ำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
อืมเจริญพรเจริญพร
ครับ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงปูเป็นยังไงอาการเป็นยังไงไข้แน่ไป
ก็สัญญาคลินิกแล้วก็คล้ายๆเนี่ย
ครับสัญญาคลินิกไข้แน่
มัน เจ็บอยู่ปังๆข้างนั่นนี่
โอ้ครับปู
มันปั๊บปั๊บมันย่างไม่ได้ย่างไปมันจะขาด้
โอ มันเป็นคัดคัดเสียดเสียดปะปู
มันแล้วมันก็ ไข้แล้ว
ไข้แล้วเอาท่านผู้ชมปูว่าไข้เลยเด้อครับเพราะว่า
อ่า
เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลายเพิ่นว่า
เจ็บเจ็บแห้งเจ็บเป็นจุกๆแน่นๆเจ็บ
อืม จุกๆแน่นๆครับปู
มีลมพร้อม ลมดันในกระเพาะล่ะ
ลมดัน อ่ะเอา
คล้ายๆแน่ล่ะล่ะ
ฝันดีป่ะปัวใกล้เลยเด้เป็นจังได ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ไป งวดนี่
แล้วผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ให้มาวิ่งเออวิ่งสองหางวิ่งสองต่อ
ให้มาแล้ว เอาเอาท่านผู้
งวดนี่
นี่ละปู เอฟ ซี เพิ่นก็รอเพิ่นหานี่ละ
เพิ่นให้ตาราง
ให้ตารางมาปู
อืมบ่ให้บน
ครับให้ตารางเอา
แต่ว่าของปูมันจะมี
ผู้ใหญ่ใจดี
มันสิมีคือเก่านั่นล่ะ
ครับของปู
วิ่งบนมันก็ตัวเก่าว่าหันวิ่งบนมันก็เข้าศูนย์
อ่า ครับ งวดที่แล้ววิ่งบนปูเขาเด้อเนาะปูเนาะวิ่งบนงวดที่แล้วเข้าศูนย์เลขวิ่งปู
อืม
ครับ วิ่งบนวิ่งสองกับสาม
สองกับสามเด่นไปที่สามคือเก่านั่นล่ะ
ครับปูอันนี้เป็นของปูนะปูนะ
เนี่ย
สูตรของปูชุดบน
มันจะมีอยู่ สองสี่
<coughs> สองสี่
สองห้า
ครับ
สามห้ามีเท่านี้
มีเท่านี้
เหลือเท่านี้
ครับปู สองสี่สองห้าสามห้านี่ชุดบนของปู
มาในเลขนั้นมันเด่นมันจะเด่นตัวนี้
เด่นสามห้า
อืม
ครับ โอ้วิ่งบนสองกับสาม
เด่นสามห้า
ครับ
สามบนสามล่าง
สามบนสามล่าง
อันนี้ บนเนี่ย
อ่าบน ล่างมันในปัว อืม อันนี้ล่างของปูได้พี่น้องเนาะ
ล่าง สาม
ล่างสาม
อืม
โอ้
คันมันจะไปตามสูตรคือเฮ็ดให้เบิ่งนั่น
ครับ
งวดก่อนมันลงหก
ครับ
มันมีสองมีสี่มีหกมันออกได้กัน
ครับปู
อันนี้ของของปูเด้อเนี่ยเด้อมันจะมีอยู่
ของปูครับ
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
กับ สามสาม
ครับอ่าที่ปูให้ตองวด
อันนี้ ของผู้ใหญ่ใจดีว่านี่
ผู้ใหญ่ใจดีปู
ของผู้ใหญ่ใจดีล่าง ผู้ใหญ่ใจดี หกสอง
ครับ
หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม
ครับ
นี่แหละของคนมันไม่มีสี่สุด
เพิ่น เพิ่นให้วิ่งตัวไหนปู
วิ่งสามวิ่งสามเพื่อกันเพื่อนให้วิ่งสาม
วิ่งสาม อ๋อวิ่งสามใช่นี่
ของปูก็ได้สาม
ครับ โอ้ตรงกันกับปูได้วิ่งสาม
วิ่งสาม
ครับ วิ่งสามล่าง
ล่าง
ครับ
ของปูก็ได้สามเพื่อกัน
ครับเพิ่นเน้นคู่ไหนปู
วันที่สามสิบเอ็ด
ครับ
เดือนเจ็ด
เขียนเส้นนี้กันเลยปูปูห้าเจ็ดแปดเส้นนี้ครับผม ครับ ครับปู
มันได้สามคือกันเด้ หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า ล่างว่าแม่นหนึ่งหกกันละแม่นบ่ หนึ่งหกกันละ
ครับ
มาได้เจ็ดได้หก ได้ห้าได้หก ได้สามได้หนึ่งได้หนึ่ง ได้สอง
ได้สี่
ได้สี่ได้หกนั่นเอง งวดก่อนได้นี่
ครับ
มันลงหกจังไดจังไปออกใส่กัน
อ่าหกสอง
นะ
ครับ
สูตร มานี่มันที่ไป มันที่ไปล่างหรือที่ไปบนเท่านั้นละ
ครับ
ห้า
ห้าสามศูนย์
สามศูนย์ หกสอง
หกสอง
แปด
แปดได้หก
หกสามแปด
สามแปด
สี่เก้า
สี่เก้า
หนึ่ง
หนึ่ง สาม
สามศูนย์
ศูนย์
นั่น
มันจะบ่มาเนี่ยบ่ปูปูได้เอาสามศูนย์
ย่านโยนย่านโยนหรอกนี่ละมันจะไปลักษณะนี่มันลงสามเด้
อ่า ครับปูปูเพิ่นเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นตัวไหนผู้ใหญ่ใจดี
นี่ เรียกเรียกจะดีเพิ่นย้ำมานั่นเพิ่นให้ ให้เน้นสามได้
ให้เน้นสาม
เพิ่นให้เน้นสามล้าง
ปู เลขขันน้ำมนต์นี่
เขาเลขคันน้ำมันต์มันเขาอันสามห้าเด้
อ่า ครับ
มีศูนย์สามพร้อมเด้
ครับ เอาปู
เขาเลขทะเบียนรถเบ้าเท่าว่า
ครับคือได้เลขตรงกันครับงวดที่แล้วได้เลขขันน้ำมนต์นะ
อ๋อ
เอฟ ซี ว่าตรงกันครับเองวดที่แล้วเลยตัวเลขอะ
อ่า
ตรงกันสุดโต
งวดก่อนมันก็มีศูนย์
แมน
มันก็ มันมีศูนย์ได้งวดก่อนนั่น
มีศูนย์มีหามีสามพร้อมปู
เบิ่ง เออเบิ่ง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 งวดก่อนนั่น
ครับ
เลขตัวตัวเดียวกันได้บ้านเราตัวเดียวตัวเดียวกันเด้
ได้ตัวเดียวกันแมน ครับผม
นี่นี่นี่วัดก้อนน่ะ
อ่า เห็นมาปูนี่แต่ว่าสลับสลับกันอยู่ ห้าสามศูนย์นี่ปู
มันออกห้าสามศูนย์
ครับ นี่สามศูนย์อยู่ใกล้ๆกันนี่เลยนี่
อ่า จุ่มทั้งดีก็ว่าว่าเลขมันมีศูนย์
ครับ อืมนี่งวดที่แล้วท่านผู้ชม
ถ้าศูนย์มาเป็นศูนย์หยังล่ะปูว่าท่านเขาถาม เอฟ ซีมาถ้าศูนย์มามีสองศูนย์กับสามศูนย์
อืม ปู
มันก็ออกสามศูนย์อืม
อ่ะเดี๋ยวปู ไอ้งวดนี่ปู ใส่ละปู <coughs> ปู
อืม
งวดนี้อย่าลืมเด้อความฝันอันเก่าที่มันว่าออกสามศูนย์กับศูนย์ห้า
เออ มันมันป้าสองเทียสามเทีย
<laughs> นี่ปู
มาเทียเดียวมันมาสามเทีย
มันจะมาหาศูนย์มันอีกนี่หาศูนย์มันอีกนี่พี่น้องนี่ครับเมื่อนั้นบ่าวเฒ่ากระจับให้เลยเด้อพี่น้องเด้อที่ปูทรงให้บ่าวเฒ่าครับเลขขันน้ำมนต์
อ่า
ผมก็จับคู่ให้ เอฟ ซี ละปูในนี่ละตัวที่ปูทรงให้ผมนี่ละหาผู้ใดมักในนี่จับเอาเนาะปูเนาะ
มันยังจะมีศูนย์อีกอยู่ดิ
นี่เห็นปปูนี่ ครับ ท่านผู้ชม
มันไปออกว่าหันออกห้า สามศูนย์
ครับ
เกิดว่าออก ห้าศูนย์สาม
ครับ
สามห้าศูนย์ตายเบิดประเทศ
แมน นี่ปูสามห้าศูนย์นี่
<laughs> ตายเบิดประเทศเลยเลยเราตัวเก่า
<laughs> ครับท่านผู้ชม
คือเลขนั่นเคยเปลี่ยนอยู่เปลี่ยนแต่หลักร้อยซื่อๆก็มี
แมนครับปู
เปลี่ยนแต่หลักหน่วยซื่อๆก็มี
อ่า
เปลี่ยนหลักสิบซื่อๆก็มีทุกนั้นตัวเก่า
ครับ
เนี่ยระวังดีๆเลขตัวเก่า
ถามมาคือมาศูนย์สามปูนี่ตัวเก่าเนาะปู
เออ ระวังดีๆ
<laughs> เอานี่ท่านผู้ชมเลขขันน้ำมนต์พี่น้อง
เกิดว่าเอา
อ่า นี่ครับ
เกิดว่าเอาเลข บนไปลงตาราง
ครับ
กระตายเอเลี่ยน มีอยู่ในขันน้ำมนต์
<laughs> ครับปูเนาะนี่แล้วปู เก้าห้าศูนย์นี่พี่น้องโอ้คือมาตรงกับเลขเบ้าเถาคักแต่ปูนี่
เอ อย่านตัวนี้ล่ะย่านแต่แต่ตัวนี้ล่ะห้าศูนย์กับสามศูนย์เนี่ย
ครับ
นี่ล่ะ
อืม
มีเป็ด นี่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 มันย่านยนนี่ล่ะเลขเลขมีศูนย์นั่นล่ะ
ครับ มีศูนย์นะปูเนาะเอาผู้ใดมักศูนย์จับเอานี่นี่พี่น้องครับ
อืม นมมาศูนย์จับเลย
จะแปดห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์สามห้าศูนย์เบ้าเท่านี่ครับสามห้าศูนย์พี่น้อง สามห้าศูนย์เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่เลขขันน้ำมนต์งวดที่แล้วนี่นี่กับมาสามตัวเลยพี่น้องห้าสามศูนย์
มาเนี่ย
ครับ
ผู้เพิ่นเพชรขันน้ำมนต์จำมาให้เคยจำมาให้อยู่เด้
ผู้อ่าผู้ที่อ่าเอาปูจับให้นะครับผมนี่ครับผู้ผู้คนที่ส่งขันน้ำมนต์มาให้ได้อพี่น้องเด้อเพิ่นจับให้นี่
อ่า
ผู้ที่เพิ่นส่งมาให้ปูอ่า
ผู้เพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์เพิ่นเคยจับมาให้อยู่ผู้ก็เคยลงให้อยู่กระถืออยู่
ครับ อ่าเอาเพิ่นจับมาให้ตัวไหนปู ปูเอาแผ่นไม้ผมนะเอาแผ่นไงเลย ผมจะได้เอาไว้ เอฟ ซี เพิ่นบางน้ำอ่าเขียนใส่แผ่นไงเลยปู ครับผม
อันนี้เพิ่นจับออกมาจากขันน้ำมนต์
อ่าครับปู
เก้า
ครับ
เก้า
ครับ
เออเก้า
อ่าคือมีแต่เก้าเทละปู เก้าสามศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ เก้าห้าศูนย์ อ่า
อืม
อ่าเอา
ล้วนแต่เลขอันนะ
อ่า <laughs> อันนี้เพิ่นจับผู้ที่เพิ่นส่งขันผู้เพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์เพิ่นส่งมาให้พี่น้อง
เออ เพิ่นจับมาให้
ตัดเอาสองตัวได้พี่น้องเด้อสามศูนย์กับตรงของปู อันนี้ของปูชุดของปู
ตัดเอา
วิ่งบนสองกับสามพี่น้องสองสี่สองห้าสามห้าเน้นที่สามห้า วิ่งล่างวิ่งสามศูนย์สามสามสามผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้แล้วครับผมผู้ใหญ่ใจดีวิ่งสามวิ่งสามล่างเม็ดเดียวนะครับเนาะครับ หกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสามเน้นที่สามนะครับผม เน้นที่หกสามเจ็ดสามอันนี้ครับผู้ที่เพิ่นส่งเลขขันน้ำมนต์มาให้ปูเพิ่นจับให้พี่น้องนี่เพิ่นจับจากนี่นี่ให้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเนาะนี่ครับ เก้าสามศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าห้าศูนย์สองตัว
อืมมีสามหางเท่านั้นเพิ่นจับมาให้
สองตัวตัดเอานะปูเนาะแคปหน้าจอท่านผู้ชม
แต่ว่าตัดเอา
นี่ครับผม ตัดเอาหรือผู้ใดมักในขันน้ำมนต์นี่กะ
มาออกตัวเก่าก็บ่ผิดไผ
ผู้ใดมักในนี่กะจับเอาพี่น้องแปดห้าศูนย์สามห้าศูนย์เนาะปูเนาะ
อืม
มาได้พี่น้องเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณปูพี่น้องนะครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องเนาะค่ะแม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ